เปิดขึ้นแล้วก็ดึงนะตัว scapula มันจะมีจุดติดที่ตรงบริเวณนี้นะคะตรงบริเวณนี้ให้เราจับ แขนอย่างนี้ แล้วลงด้วยศอกเปิดเข้าไป ขึ้นอย่างนี้นะ 1 2 3เริ่มตกกล้องแล้วปุ๊บนะคะอย่างนี้ เปิดปุ๊บนะคะพอเปิดปุ๊บนะคะให้หมุนตรงนี้ อีกมือนึงเนี่ยเกาะนี่ไว้แล้วกด กดนะคะกด แล้วดัน กดแล้วดันกดแล้วดัน สบายไหม อ่ะรักแร้จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่จุดนี้ นี่คือขอบสะบักล่างตรงนี้คือ รักแร้นะคะเขาจะเรียกว่า subscapular วิธีการนวดเส้นรักแร้กด เปิดปุ๊บ กด เปิดกดหมุน เปิดกดหมุนนะคะเปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็นวดให้เข้าไปใน รักแร้รักแร้จะมีมัดกล้ามเนื้อแล้วก็จะมีตัวจอยอยู่ตรงนี้นะคะ กดปุ๊บ ล็อก นะคะล็อกนวดอย่างนี้นะเวลาเอาเส้นรักแร้ออกเป็นไงตาแสบไหม ตาบอกโหแสบมาก ดันอย่างเดียวเลยขี้แตกขี้แตนปรากฏว่าลูกค้าเป็นไงคะสู้มือ เพราะอะไรเพราะ จักรจี้นะอยู่ดีๆมีทีนี้พอกดแล้วเส้นไปไหนเส้นตรงนี้จะหลุดที่ตัว ปุ่มหัวไหล่ด้านหน้า ก็คือตัวนี้ จะหลุดที่ตรงนี้เลยนะคะพอหลุดปุ๊บ ให้เราหมุน 1 2 3แล้ว จับแขนลูกค้า ล็อก หมุน ตีกลับ ตีไปตีกลับ อย่างนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วให้เราไปอยู่ที่ เหนือหัวคนไข้ ให้ไพ่หลังให้ได้ สังเกตนะคะถ้าเกิดว่าไพ่หลังไม่ได้เนี่ยแสดงว่า1เป็นโรค frozen shoulder ก็คือไหล่ติด ตรงนี้ติดแล้ว ปุ่มเนี้ยนะคะรอบปุ่มเนี้ยเริ่มติดนะคะ จุดที่2ที่ติดนะเขาจะเรียกว่าสะบักจมถูกไหมนะคะสะบักจม เดี๋ยวอาจารย์เปิดไฟแป๊บหนึ่งจับหมุน หัวไหล่อย่างนี้ได้ ตีกลับ นะคะการจุดหมุนหัวไหล่จะมี2จุดจุดที่1คือหมุนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นไงตาหลุดแล้ว นะคะจุดที่1นะ ด้านล่างของรักแร้ จุดที่2ด้าน เปิดสะบักตัวนี้ขึ้น พอเปิดสะบักตัวนี้ได้นะคะแสดงว่าคนไข้ตรงนี้สะบักไม่จมนะพอสะบักไม่จมเราก็ นวดเส้นนะคะ ให้เราเอาแขน ล็อกตรงนี้ ล็อกตรงนี้นะคะล็อกข้างบน แล้วเสร็จแล้วให้นวดดันมาข้างหน้า นะ เราจะโยกอย่างนี้นะคะโยกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โยก นะคะจุดนี้กับจุดนี้ นะคะจุดนี้แล้วเราก็จะนวดเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ก็จะมี3เส้น นวดไปไหนนวดที่ติ่งหู มองเห็นไหมคะติ่งหู จุดที่2นะคะเดี๋ยวอาจารย์ มาข้างหน้านิดนึง จุดที่2นะผมจุดที่3นะคะ จุดนี้
ไม่ใส่ช้า
เดี๋ยวอาจารย์เอาชาร์จออกก่อน
เด็กเลย
ค่ะ นวดมาถึงตรงนี้ นี่นวดมาถึงตรงนี้นะเป็นตีนผมนะคะ เสร็จแล้ว วิธีการแกะ ถอยหลังนิดนึง เดี๋ยวมองไม่เห็นอาจารย์ โอเค นวดเองสั่ง